ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรพร้อมด้วยนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจราชการในจังหวัดจันทบุรีค่ะเพื่อจะรับฟังปัญหาเรื่องของต้นทุนการผลิตและผลผลิตจากเกษตรกรชาวผลไม้และผู้ประกอบการในการรับซื้อผลไม้ในพื้นที่ภาคตะวันออกค่ะจุดแรกนะคะก็ไปที่สวนรักตะวันที่ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่ค่ะจากนั้นค่ะท่านนายกก็เดินทางไปต่อนะคะไปเยี่ยมชมสวนทุเรียนแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีต้นทุเรียนโบราณอายุกว่า100 ปีเลยค่ะแล้วก็ยังเป็นทุเรียนต้นแรกหรือว่าชุดแรกที่นำมาปลูกในพื้นที่ด้วยนะคะซึ่งท่านนายกก็ทดลองตัดทุเรียนด้วยตนเองเลย
นี่ลูกนี้เลยนะที่ท่านตัดเองนะ
ลูกใหญ่มากทีมงานบอกว่าหนักสักประมาณ3 กิโลกรัม้ท่านนายกถือไหวไหมอุ้มไหวไหมท่านนายกบอกสบายมากเลยเพราะว่าอุ้มลูกเนี่ย
โอ
<laughs> ก็น้ำหนักประมาณนี้นะคะนี่ตัดกันแบบสดๆเลยค่ะนอกจากนี้ค่ะท่านนายกก็ไปเยี่ยมชมบูธผลไม้ตามฤดูกาลและผลไม้แปรรูปแล้วก็ร้านอาหารที่ได้รับเครื่องหมายไทยซีเล็คค่ะโดยร่วมรณรงค์ในการรับประทานผลไม้ไทยตามฤดูกาลพร้อมกับพูดคุยในเรื่องผลไม้ไทยแน่นอนว่าเรามีทั้งราชาแล้วก็ราชินีแห่งผลไม้ซึ่งก็สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกค่ะจึงอยากให้ช่วยกันทานผลไม้กันให้มากๆค่ะ
อ๋อ